สวัสดีครับกับต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับกลับมาหาคูโบต้าพาจ๊วดนะครับคูโบต้าเราเจริญราศีสไลด์ของมื้อนี้ บรรยากาศดีนะครับต้นเดือนพฤศจิกายน นี่ฝนตกพรำๆนะครับ บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวนะครับนี่ฝนส่งท้ายฤดูกาลของปีนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเพิ่น พยากรณ์อากาศว่าอุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับฝนที่ตกนะครับแม่นยำของเพิ่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าแม่นว่าจ้างเพิ่นมาพยากรณ์นะครับว่าเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สิออกตัวใดนะครับเพิ่นสิพยากรณ์แม่นคือพยากรณ์อากาศบ่นะครับบ่ต้องเอาหอดหกโตนะครับเอาสามโตบนกับสองโตล่างกับพ่อเนาะคุณลูกค้า <laughs> อ่าพอสิได้ซื้อน้ำพริกน้ำปลาปลาทูนะครับมื้อนี้นะครับกับการส่งมอบรถนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะครับให้กับคุณลูกค้าทางอำเภอ ค้อวังจังหวัดยโสธร ฮอดแล้วนะครับบ้านแจแลนนะครับตำบลกุดน้ำใสนะครับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับเป็นบ้านของคุณพีวินัยนะครับแสงทองนะครับ ลูกค้าคูโบต้านะครับเราเจริญของเราเป็นลูกค้าใหม่นะครับ สำหรับ แอล ห้าสิบ คันนี้นะครับเพิ่นดาวอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ มีโปรสุดว้าวนะครับเดือนนี้นะครับมีซอยเงินดาวอยู่ ห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมของแจกของแถมมากมายหลายรายการนะครับว่าจะเป็นเบียร์น้ำอัดลมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเต็มรถอาญะนะครับมื้อนี้ มาครบชุดเต็มวงเลยนะครับผานใบมีดโรตารี่นะครับ ชุดมาตรฐานคูโบต้าตาสร้างของเฮานะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ จากคูโบต้าเครือเราเจริญของเฮานะครับลูกค้าอยู่ไสน้อนะครับเดี๋ยว เขาไปเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับคือการแนะนำวิธีการใส่นะครับแล้วก็เงื่อนไขการรับประกันต่างๆนะครับ ทางขนส่งเพิ่นจะแจ้งนะครับลูกค้า โดยเฉพาะลูกค้าใหม่นะครับ เงื่อนไขการรับประกันในชิ้นส่วนที่ได้รับการรับประกันกับชิ้นส่วนที่ได้รับข้อยกเว้นนะครับการรับประกันต่างๆโดยเฉพาะคาดนะครับลูกค้าใหม่ แซคาดนะครับก็ต้อง คอยย้ำนะครับตรงนี้ ที่สำคัญเลยนะครับช่วงนี้นะครับสำหรับ KM Pagket นะครับบริการหลังการขายนะครับ ดูแลฟรีหนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าแรงสร้างค่าอะไรนะครับ ตลอดระยะเปลี่ยนถ่ายห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับถึงสี่ร้อยชั่วโมงนะครับบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับแทรกเตอร์รุ่น L ดูแลนะครับหลังการขายรับประกันหายห่วงนะครับ